สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านพ่อย่าที่มาตามแนวทางของพ่อย่ากันต่อเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกแปด งวดวันที่หนึ่งมีนาคมเด็กวิ่งเข่าบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเพิ่นให้สี่ ให้หนึ่งกับสี่เพิ่นไปเน้นหนึ่งเข่าตัวร่องคือสี่สี่เนี่ยมาบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนจับคู่กับศูนย์สี่ เจ็ดสี่แปดสี่เรียกว่าออกเก้าสี่เนาะพี่น้องเนาะเอา เลขไม่เข่าไม่หลุดพี่น้อง งวดวันที่สิบหก กุมภาพันธ์ของพ่อวัดเขาหาศูนย์ตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ่เนาะ คือมิดแต่ เอาเข้าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง พ่ออยู่บ่ เดือนหนาวบ่ฝนตกเมื่อคืน ตกทั้งเว้นกลางเว้นทั้งกลางเว้นกลางคืน โอ้ โอ้วานบ่อยู่ไหมพ่อหนาวบ่ หนาวบ่พ่อ คือหนาวคักแท้ ตกเมื่อคืนเลย อืม เพียงได้พ่อเดี๋ยวนี้ ได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
อะไรมันซื้อล่าง
เอา ซื้อตัวใดล่าง
เก้าสี่แล้วมันเจ็ดสี่แปดสี่พอซื้อบน
เอา
โอ้ยยังหลายแนวไปจังวะ
โอ้ยแต่ว่าพ่อให้ผมมีแต่เจ็ดสี่แปดสี่
แล้วว่าจะให้เก้าสี่เพราะมันสิหลายตัวมันให้ศูนย์สี่อยู่ท่านแล้วมันมันมันจะห้าศูนย์มานะ
โอ้ค่าศูนย์มานี่เด้ นี่แม่โอ้ยแต่เสียดาย
เก้าสี่ กับซื้อเจ็ดสี่
แต่ว่าเลขวิ่งกับเขาบนล่างอยู่พ่อ
เก้าสี่
โอ้ยบ่เป็นแต่เสียดายแท้
เนี่ย เอาไปหาผู้ขี้เนาะเลขหนังสือเพิ่นเพิ่นว่าดับเก้า
หืม
บนดับเก้าท่าน
คือวางสันเนาะบ่
ว้ายก็เอาลงล่างอย่างเดียวเลยล่ะ
เอ้า เก้าสี่นะพ่อซื้อตาราง
ซื้อแต่ล่างอย่างเดียวนี่
โอ
สี่หมื่นผุด
้ ว่า
โอ้ยสิ
โอ้ยหลายเที่ยวแล้วพ่อซื้อเลขบ่อัน
มันเป็น
พ่อเอาล่างเป็นล่างบนเป็นบน
ให้ผู้วัดน้ำนี่ล่ะมัน
อืมพ่อซื้อมาเฟีย ซื้อมาให้ไว้ถ้าเบิ่งแต่แนมเบิ่ง โอ้เสียดายเด้ เสียดายอันเงินสี่หมื่นได้ซื้อเลขไหม โอ้ยพ่อไปเสียคนติ ว่าอัน ว่าอันบนดับเก่าติ โอ้ย
ดับเก้า วันนี้เป็นดับแปด
อืม คือว่าจังสันเนาะผมมันมักหนึ่งแปดคือว่าดับ คือว่าดับแปดเนาะบาทนี้คือปิด
หนึ่งแปดบ่เป็นดอก
ฮะ
บ่เป็นหนึ่งแปด
พ่อว่าหนึ่งแปดบ่เปลี่ยนบอกผมมักหนึ่งแปดพ่อว่าบ่เปลี่ยนแม่นบ่ คันบ่เปลี่ยนก็สิบ่ได้ซื้อแล้ว ใครอยู่ดอกคันได้ ใครอยู่ดอกคันได้ซื้อลอตเตอรี่ คันว่าหนึ่งแปดบ่เป็น
เป็นเป็นแปดศูนย์
อืม อืมพี่น้องพ่อว่าหนึ่งแปดบ่เป็น
บ่เปลี่ยน
มันก็สิได้ลดต้นทุนตัว คาดว่าหนึ่งแปดบ่เป็น
แปดอยู่แปดอยู่หลักหน่วยโอ้ยหนึ่งอยู่หลักหน่วย
อืม
ก็เดือนหนึ่งก็แปดละงวดนี้
อืม แต่ว่ามันบ่มานำกันบ่พ่อ
บ่
หนึ่งกับแปดนี่สิบ่มานำกันเลย
บ่มา
อืม
ก็บ่บ่แน่ว่ามันแต่ว่าบ่เป็นบ่มา
โอ้ผมมักหนึ่งแปดเพราะว่าหนึ่งกับแปดมานำกันยากเนาะ
บ่มา
อันวิ่งตัวใดพ่อนี่วิ่ง
โอ้ยมันจังได๋มันวิ่งได้ทั้งหนึ่งทั้งแปด
โอ้หนึ่งกับแปดตัวมันหนึ่งพ่อก็ให้หนึ่งกับสี่มันก็เข้าสี่เด้ หนึ่งกับแปด หนึ่งกับแปดนี่พ่อมักตัวใดพ่อ
เว้าพื้นมันน่ะ ศูนย์กับหนึ่งใส่สิมากาวานะ
กาว่าหนึ่งแล้ว
หนึ่งบ่ มันมักทั้งศูนย์พอได้อย่างแฮง
<laughs> โอ้พ่อมักศูนย์เอาขั้นว่าพ่อเอาขั้นว่าพ่อมักศูนย์พ่อคือให้วิ่งหนึ่งกับแปด
แต่ว่า บ่ บ่จะมันเพิ่นหนึ่งหลายกว่าศูนย์
โอ้แสดงว่าเน้นหนึ่งกันบ่นี่
เออ หนึ่ง
หนึ่งไม่แห้งแมันบ่
หนึ่งนี่มัน
หนึ่งนี่แห้งหลายกว่าศูนย์นั่นบ่พ่อ
สิให้ศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวพ่อคือเว้าเร็วแท้ อันอันใดก็พ่อ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งบาทนี่ให้หมดทั้งสี่บาทนี่
ให้ เจ็ดหนึ่งเนาะพ่อ
เอาเจ็ดหนึ่ง อันนี้แปด
แปดยังพ่อบัดเนี่ย
แปดศูนย์
ฮะ
แปดศูนย์
อืมขั้น โอ้ขั้นแปดมากกันมันแปดศูนย์
ให้อันบาทนี้ แปดสาม แปด แปดห้า แปดสี่บ่เอาเด้ เออ เป็นก็เป็นถ้าเจ้าสี่บ่มาดอก
อืม
เอาตัวสุดท้ายเนี่ยหกห้า
ไม่หก
มักหกห้าเป็นแห้ง มันเด่นได้ซื้อตัวเลขนี่มันรู้จักจังไดมัน
อืม
แต่ว่าเลขนั้น เลขล่างนั่นคันบ่เป็นหกห้าก็เป็นแปดสาม
อันนี้พ่อมักตัวใดนี่พ่อนี่หลายนี่ ส่วนตัวพ่อมักตัวใดนี่ เน้นคักๆนี่
โย่ว่าพื้นมันก็มันมันมักซื้อตัวแล้วแปดสามกับอัน
โอ้แปดสาม
คันหนึ่งนี่ยมัน
คันหนึ่งมาเลยบัดนี้
เจ็ดหนึ่งพุ่นแล้ว
โอ้ผมโอ้ย งวดมื้อหนึ่งโยนใส่ว่าซั่นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดมากว่าซั่นมื้อหนึ่ง
โอ้ย ก็เฮ็ดไว้ มาแล้วให้เก้าสี่นำผัดว่ามันหลายตัวซั่นเนาะ
โอ้ โอ้ยพ่อบอกผมเขียนลงนำ
<laughs> พันพันมักศูนย์สี่ไว้
พ่อไปมักศูนย์สี่
คันว่าเจ็ดมันก็เจ็ดสี่ทนตัวซั่นคิดว่ามันก็สิของสี่มันมาอยู่แล้วเนาะ
<coughs> แม่นสี่มาเลยมา โอ้เสียดายเนาะสี่สี่บนสี่ล่าง
มานี่หนึ่งละมาแห้ง
อืม
หนึ่งกับแปด หาซะด้วยแต่ว่าตัวนี้จะมันกลับศูนย์แปดได้คัน คันว่าเป็นแปดศูนย์ต้องเป็นศูนย์แปด
ก็บนล่างไปกลับนะพ่อ
ว่ามันสิ
แต่ว่าเลขวิ่งแค่แน่นี่ต้องไม่เห็นแล้วเลขพ่อนี่หนึ่งกับแปดนี่เนาะ ต้องมาล่ะ
ว่ามันสิมาทั้งสองตัวพุ่นแล้ว
อืมพ่อมั่นใจว่าสิมาทั้งสองตัวเลยเห็นบ่
อ่า
อืมสายวิ่ง สายวิ่งบ่ควรพลาดเด้อพี่น้องเอ้ย
หนึ่งกับแปดว่าสิมาทั้งสองตัวพุ่นแล้วให้มันไปนำกัน
แต่ว่างวดนี้นี่จัดให้ เต็มๆเลยเนาะพ่อเนาะ อันงวดก่อนน่ะให้หกคู่งวดนี้แปด แปดคู่แต่ว่ามีตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อพ่อมันทำมีตัวเน้นให้ มีตัวเด่นมีตัวเน้นตัวเด่นให้เนาะพ่อเนาะ มีตัวเน้นตัวเด่นให้ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็หาซื้อลอตเตอรี่กัน วิ่งหนึ่งกับแปดเน้นหนึ่ง
ซื้อไว้แล้วเดี๋ยวนี้
พ่อไปจัดตัวใดไว้
แปดสามกับอันหกห้ากับอัน
เจ็ดหนึ่ง
แปดห้า
อ๋อ
เจ็ดหนึ่ง
อ๋อ
ซื้อมาแล้ว
ครับ ศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดสาม
มัน
แปดห้าแล้วก็หกห้าเด้อพี่น้องเด้อพ่อเพิ่นมักส่วนตัวก็คือ เจ็ดหนึ่ง แปดสามแต่ว่าที่เนี่ยพ่อไปจัดไม่ได้คือแปดสามเจ็ดหนึ่งนี่เนาะ แล้วก็แปดห้ากับหกหกห้าเห็นบ่พ่อ
มันมาแล้วเห็นบ่
อืม โอ้เบิ่งเทียบใส่กับโอ้เบิ่งอนันตโชคกันผมมัน
นี่มันมีหกห้าเห็นบ่นี่
อืม
หกห้าศูนย์ห้า เรียกล่างได้นี่
ครับอืม โอ้แสดงว่ามันตกของพ่อ
ตัวนี้ ตัวนี้ก็มีแปดสามนี่
อ๋อ
แปดสามเก้าสามล่าง
โอ้เทียบเบิ่งเทียบเบิ่งใส่กับของมันตรงของพ่อได้ตัวนี้
อืมตรงกัน
อืม เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอ ตามพ่อเพิ่นน่ะเน้นเจ็ดหนึ่ง แปดสามกลับตัวน้ำเด้อพี่น้องกลับตัวน้ำเนี่ย
อืมตัวนี้ก็มามาสามกับหก
ครับ
ก็สิหกสามหกศูนย์หกห้าหกแปดไปสี่
อืม
หกห้าก็ขึ้นเด่น
แต่ว่ามันก็ตรงของพ่อหลายอาจารย์อยู่เนาะ ตรงหลายอาจารย์หลายสำนักอยู่ คุณน่ะพ่อ นึกอันหนังสืออัน ใบน้อยๆหนังสือคำนวณพ่อก็เลย แต่มัน เอาอัน กระดาษปฏิทินซั่นบ่พ่อ <laughs> มาเขียนเนาะ เอ้าพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเนาะพี่น้องเนาะตามนั้นล่ะขอบคุณหลายๆพ่อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อโชคหมานกันเฮงๆรวยๆ
ดับตัวใดงวดนี้ดับตัวใดก็ว่า